กระถางออกไปจากอันนี้กระถางเล็ก4 นิ้วนะคะก็จะเป็นกระถาง8 นิ้วค่ะกระถางครึ่งนึงกระถาง6เอาดินใหม่เข้าประกบไปนิดนึง นะไม่ต้องกดแน่นเดี๋ยวน้ำไม่ระบาย นะคะเดี๋ยวน้ำไม่ระบาย นี่กดเรียบร้อยสวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ นะคะเราก็จะมาคุณครูสมหวังรังวัดก็จะพามาปลูก นะคะว่านเศรษฐีก้านทองเนาะเศรษฐีลองวางลงในกระถางใหม่เลย นะคะวางลงในกระถางใหม่ก็กดให้แน่น นี่ค่ะ ต้องกดให้แน่น ได้นะคะปลูกในร่มได้ นะการย้ายกระถางนะต้นไม้ก็คว่ำลงแบบนี้แล้วก็เคาะนิดนึงแล้วก็จะมีรากแล้วก็เอาลงนะแล้วก็นะใส่เข้าไปให้พอประมาณ นะคะใส่เข้าไปพอประมาณ แล้วก็เอานะ ต้นพร้อมรากลงไปเลยนะคะ5 ต้น 6 ต้นเราก็จะเปลี่ยน กระถางที่1ที่2การดูแลก็รดน้ำธรรมดา1 วันวันเว้นวันพื้นดินเราก็ไปเก็บมาแล้วก็มานะมาชำใส่กระถางเล็กๆไว้ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรอบอันนี้รอบ2แล้วตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นรอบที่3จะขยาย เรียบร้อย นะคะต้นที่2ต้นที่3ลองวางลงในกระถางใหม่เลย นะคะวางลงในกระถางใหม่ก็กดให้แน่น นี่ค่ะ ต้องกดให้แน่น เขาก็จะเป็นใบ คล้ายๆอะไรนะใบพายเนาะค่ะเนาะใบพาย ใบแห้งเนี่ยแล้วก็เอาทิ้ง นะใช้มือถิงเสร็จเรียบร้อย เรามีอยู่5 ต้น 6 ต้นก็ได้ถ้าความอุดมชุ่มชื้นของเราได้เนาะเราก็ เอาลงที่วันเว้นวัน นะแล้วก็ปลูกไว้ในร่มได้ลองวางลงในกระถางใหม่เลย นะคะวางลงในกระถางใหม่ก็กดให้แน่น นี่ค่ะ ต้องกดให้แน่น ได้นะคะปลูกในร่มได้ นะการย้ายกระถางนะต้นไม้ก็เอาคว่ำลงแบบนี้แล้วก็เคาะนิดนึงแล้วก็จะมีรากแล้วก็เอาลงนะ ค่ะถ้ายังมีดินอยู่เราไม่ต้องเด็ดรากออก นะคือเรายังให้ดินยังติดอยู่เนาะ ก็เอาดินเข้าไป นะกดให้แน่นให้ตรงนี้ก็เหลือนะเราขยายนะใส่กระถางใหญ่แล้ว3นี่ก็เป็นกระถางที่3นะคะเนาะตัวนี้ก็มี5 ใบ ลักษณะใบของเอาดินใหม่เข้าประกบไปนิดนึง นะไม่ต้องกดแน่นเดี๋ยวน้ำไม่ระบาย นะคะเดี๋ยวน้ำไม่ระบาย นี่กดเรียบร้อยก็จะเป็นใบ ใบคล้ายๆอะไรนะใบพายเนาะค่ะเนาะใบพาย ใบแห้งเนี่ยแล้วก็เอาทิ้ง นะใช้มือเอาดินใหม่เข้าประกบไปนิดนึง นะไม่ต้องกดแน่นเดี๋ยวน้ำไม่ระบาย นะคะเดี๋ยวน้ำไม่ระบาย นี่เสร็จเรียบร้อยก้านทองตอนนี้เรา นะ ประคบประงมน้องมาเป็นปีแล้วค่ะ จากต้นเล็กๆที่เกิดจากเมล็ดเนาะเขาขึ้นอยู่ตาม กระถางออกไปจากอันนี้กระถางเล็ก4 นิ้วนะคะก็จะเป็นกระถาง8 นิ้วค่ะกระถางครึ่งนึงกระถาง6นะคะ5 ต้น 6 ต้นเราก็จะเปลี่ยน กระถางที่1ที่2การดูแลก็รดน้ำธรรมดา1 วันวันเว้นวันก็จะเป็นใบ คล้ายๆอะไรนะใบพายเนาะค่ะเนาะใบพาย ใบแห้งเนี่ยแล้วก็เอาทิ้ง นะใช้มือเคาะนิดนึงนะคะเคาะนิดนึงนะน้องก็จะหลุดออกจากกระถางต้นเดิมนี่คือวิธีการนะคะเนาะวิธีการหลังจากนั้นเราก็นะไปวางลงนิดนึงนะคะเคาะนิดนึงนะน้องก็จะหลุดออกจากกระถางต้นเดิมนี่คือวิธีการนะคะเนาะวิธีการหลังจากนั้นเราก็นะไปวางลงเราก็จะเป็นใบ คล้ายๆอะไรนะใบพายเนาะค่ะเนาะใบพาย ใบแห้งเนี่ยแล้วก็เอาทิ้ง นะใช้มือสวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ นะคะเราก็จะมาคุณครูสมหวังรังวัดก็จะพามาปลูก นะคะว่านเศรษฐีก้านทองเนาะเศรษฐีค่ะ5 ต้น 6 ต้นเราก็จะเปลี่ยน กระถางที่1ที่2การดูแลก็รดน้ำธรรมดา1 วันวันเว้นวันในกระถางใหม่แบบนี้ได้เลยนะคะวางลงในกระถางใหม่รากเขาก็จะไม่ช้ำนะคะ รากก็จะไม่ช้ำเราก็ ใส่เข้าไปให้พอประมาณ นะคะใส่เข้าไปพอประมาณ แล้วก็เอา นะ ต้นพร้อมรากลงไปเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ เสร็จเรียบร้อย น้ำต้นที่3และต้นที่4ต้นที่4ต้นที่4เห็นเสร็จเรียบร้อย เรามีอยู่5 ต้น 6 ต้นกระถางให้น้องเขา ให้ได้มีได้อาหารเยอะๆน้องเขาก็จะได้ถ้าต้นใหญ่นี่จะใหญ่แบบเป็นพุ่มงามมากเลยนะคะต้นที่เคาะนิดนึงนะคะเคาะนิดนึงนะน้องก็จะหลุดออกจากกระถางต้นเดิมนี่คือวิธีการนะคะเนาะวิธีการหลังจากนั้นเราก็นะไปวางลงสอดเข้าไประหว่างต้นพยุงต้นเอาไว้แล้วก็คว่ำกระถางลง ได้นะคะปลูกในร่มได้ นะการย้ายกระถางนะต้นไม้ก็เอาคว่ำลงแบบนี้แล้วก็เคาะนิดนึงแล้วก็จะมีรากแล้วก็เอาลงนะตาม ไม้ประดับเขาจะเรียกกันว่า เศรษฐีก้านทองนะคะเนาะเศรษฐีก้านทองก็ขยายพันธุ์โดยการ ลองวางลงในกระถางใหม่เลย นะคะวางลงในกระถางใหม่ก็กดให้แน่น นี่ค่ะ ต้องกดให้แน่น กระถางให้น้องเขา ให้ได้มีได้อาหารเยอะๆน้องเขาก็จะได้ถ้าต้นใหญ่นี่จะใหญ่แบบเป็นพุ่มงามมากเลยนะคะต้นที่ เราเอามา10 กว่าต้นนะคะ10 กว่าต้นแต่เหลืออยู่ประมาณ ไม่ใช่10สิ20 กว่าต้นนะ เขาก็จะเป็นใบ คล้ายๆอะไรนะ ใบพายเนาะค่ะเนาะใบพาย ใบแห้งเนี่ยแล้วก็เอาทิ้ง นะใช้มือ ลองวางลงในกระถางใหม่เลย นะคะวางลงในกระถางใหม่ก็กดให้แน่น นี่ค่ะ ต้องกดให้แน่น ต้นนี้ก็มีว่ามีต้น น้อยหนาขึ้นมาด้วยนิ้วไม่ใช่กระถาง8 นิ้วเป็นกระถาง6 นิ้ว นะคะเนาะ ลักษณะเด่นของเศรษฐีถ้ายังมีดินอยู่เราไม่ต้องเด็ดรากออก นะคือเรายังให้ดินยังติดอยู่เนาะ ก็เอาดินเข้าไป นะกดให้แน่นให้ สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ นะคะเราก็จะมาคุณครูสมหวังรังวัดก็จะพามาปลูก นะคะว่านเศรษฐีก้านทองเนาะเศรษฐี ค่ะถ้ายังมีดินอยู่เราไม่ต้องเด็ดรากออก นะคือเรายังให้ดินยังติดอยู่เนาะ ก็เอาดินเข้าไป นะกดให้แน่นให้เคาะนิดนึงนะคะเคาะนิดนึงนะน้องก็จะหลุดออกจากกระถางต้นเดิมนี่คือวิธีการนะคะเนาะวิธีการหลังจากนั้นเราก็นะไปวางลงในกระถางให้น้องเขา ให้ได้มีได้อาหารเยอะๆน้องเขาก็จะได้นะถ้าต้นใหญ่นี่จะใหญ่แบบเป็นพุ่มงามมากเลยนะคะต้นที่มันก็ได้ ถ้าความอุดมชุ่มชื้นของเราได้เนาะเราก็เอาลงที่บันเว้นบัน แล้วก็ปลูกไว้ในร่มได้ก็จะเป็นใบ คล้ายๆอะไรนะ ใบพายเนาะค่ะเนาะใบพาย ใบแห้งเนี่ยแล้วก็เอาทิ้ง นะใช้มือตอนนี้ก็เหลือนะเราขยายนะใส่กระถางใหญ่แล้ว3นี่ก็เป็นกระถางที่3นะคะเนาะตัวนี้ก็มี5 ใบ ลักษณะใบของเขาก้านทองตอนนี้เรา นะ ประคบประงมน้องมาเป็นปีแล้วค่ะ จากต้นเล็กๆที่เกิดจากเมล็ดเนาะเขาขึ้นอยู่ตามสอดเข้าไประหว่างต้นพยุงต้นเอาไว้แล้วก็คว่ำกระถางลง ในกระถางใหม่แบบนี้ได้เลยนะคะวางลงในกระถางใหม่รากเขาก็จะไม่ช้ำนะคะ รากก็จะไม่ช้ำเราก็ เรียบร้อย นะคะต้นที่2 วันที่3ก็ได้ ถ้าความอุดมชุ่มชื้นของเราได้เนาะเราก็เอาลงที่วันเว้นวันนะคะแล้วก็ปลูกไว้ในร่มได้ก็จะเป็นใบ คล้ายๆอะไรนะใบพายเนาะค่ะเนาะใบพาย ใบแห้งเนี่ยแล้วก็เอาทิ้ง นะใช้มือเขาก็จะเป็นใบ คล้ายๆอะไรนะใบพายเนาะค่ะเนาะใบพาย ใบแห้งเนี่ยแล้วก็เอาทิ้ง นะใช้มือลองวางลงในกระถางใหม่เลย นะคะวางลงในกระถางใหม่ก็กดให้แน่น นี่ค่ะ ต้องกดให้แน่น นี่กระถางออกไปจากอันนี้กระถางเล็ก4 นิ้วนะคะก็จะเป็นกระถาง8 นิ้วค่ะกระถางครึ่งนึงกระถาง6เรียบร้อย นะคะต้นที่2วันที่3ในกระถางใหม่แบบนี้ได้เลยนะคะวางลงในกระถางใหม่รากเขาก็จะไม่ช้ำนะคะ รากก็จะไม่ช้ำเราก็ถ้ายัง